สวัสดีค่ะมาค่ะ กินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan มือใหม่เด้อมาเด้อ เพื่อนๆก็สบายดีกันทุกครอบครัวเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่ก็สดชื่นสดใสกันทุกคนนะคะ ผู้ใดมีเวลาก็มานี่ค่ะ กาแฟดำหอมๆ พ้อกันคุมื้อเนาะค่ะเนาะ ข้างนอกก็อากาศมืดเลยค่ะ ตอนเช้าๆทางยุโรปอากาศมืดตื้อเลย มืดหมดมื้อล่ะค่ะ มันบ่มีแดด อากาศเย็นเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดออกข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อผ้าให้มันอบอุ่น คำซั้นเป็นไข้นะคะ ปอดบวมถามหานะ <laughs> หมดไปแล้วอีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่ กาแฟดำหอมๆสดชื่นสดใสค่ะคือทุกบ้านมีแต่ความสุขค่ะ โชคดีกันหมดทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ